โหดูแขนดิเงาวับ แฮ่ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบสามนาที จริงๆตื่น แต่จริงๆตื่นครั้งแรกประมาณแปดโมงครึ่งแล้วก็หลับต่อ วันนี้แบบว่า เรามี plan ที่จะทำหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไปอาบน้ำแปรงฟันก่อน แล้วเดี๋ยวไปเริ่มวันกัน Hi Good morning ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MedYourday นะคะ เย้ เปิดคลิปแบบดีๆละ <coughs> หายไปนานเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพับกบแห่พบกับแห่ถูกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Vlog A Day with Me กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือก็จะเป็นหนึ่งวัน ของเม็ดนุ่นนะคะ ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้มี plan ที่จะ ทำหลายอย่างมากๆเลย รู้สึกว่าทำต้องแบบต้องทำหลายอย่างมาก แต่ว่าเวลาเริ่ม ก็ค่อนข้างจะเลทจากความเป็นจริงที่คิดไว้ เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกเนาะอืม ก็คือวันนี้นะคะ ตั้งใจว่า ตอนเนี้ยอาบน้ำแต่งเอ่ออาบน้ำแปรงฟันแล้ว เดี๋ยวจะแต่งตัวนะคะ เป็นชุดออกกำลังกาย ออกกำลังกายในห้อง สิบ นาที แล้วก็จากนั้นนะคะจะลงไปยิมของหอ เพื่อแบบไปวิ่งลู่ไปปั่นจักรยานนิดหน่อย ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็กลับขึ้นมา อาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวจะพาลงไปกินข้าวนะคะทุกคน คือวันนี้ตั้งใจจะให้เป็น vlog หนึ่งวัน แล้วก็จะเป็นการรีวิวหอ พาทัวร์หอไปในตัวเลย ก็คือเดี๋ยวจะพา room tour ในห้องนะคะ ว่าแบบห้องของหอเนี่ยเป็นยังไง มีอะไรบ้าง แล้วก็จะพาไปดูสวัสดิการต่างๆของหอ จะพาไปดูแบบว่าทั่วหอเลยเนาะ ว่าแบบหอมีอะไรบ้าง สวัสดิการอะไรบ้างนะคะ เผื่อเป็นตัวเลือกนะคะในการตัดสินใจของน้องๆ มฟลที่แบบว่า เออกำลังมองหาหอนอกอยู่อะไรเงี้ย ก็จะได้แบบเป็นตัวเลือก อืม ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ คือหายจากการทำคลิปไปแบบนานมาก อันนี้แบบว่าต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะจะทำเป็น vlog แบบเดินทางกลับมามอใช่ไหมขนของกลับ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ คลิปมันไม่ค่อยประติดประต่อกันก็เลยไม่ได้ตัด พอจะทำเป็นคลิปในมหาลัยก็ พอเรียนเสร็จปุ๊บลืมมัวแต่กลับหอนะคะ เพราะว่าเหนื่อย เพราะว่าเหนื่อยมากก็เลยแบบไม่ได้ถ่าย ก็เลยได้เป็นคลิป <coughs> รีวิวหอ รีวิวหอนอกแทนเนาะ แล้วทำไมเสียงแหบ <coughs> ไม่ได้เป็นนะคะ ตรวจเมื่อคืน เมื่อคืนตรวจแล้วไม่เป็น โอเคก็ late มาหลายนาทีแล้ว จะให้ late ต่อก็ มันจะช้าเกินไปนะคะ มันจะแบบ ruin plan อื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเตรียมออกกำลังกายกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะ warm up กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วทุกคน ต่อไปเราจะมา cool down กัน ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ สิบโมงเป๊ะพอดีนะคะ อุ้ยได้เหงื่อแต่เช้าเลย
ทำไมสวนทุเรียนท่านน่ะถึง
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรคะ เรื่องแบบ แซ่บในวงการค่ะ
แต่ก่อนอื่นอ่ะหิวอ่ะ
มึงกูมีอันนี้มาแนะนำจำเบอร์ไทยได้ปะ
เฮ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
มึงเขาออกซีรีส์ใหม่เป็นรสแบบไทยดั้งเดิมแบบแซ่บสัวไทยเป็นซีรีส์ มันมีบอลหลายอันมากมึงอ่ะถ้าเกิดว่าใครรู้ หรือว่าใครอยู่ในกองถ่ายช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย เพราะว่าผู้ช่วยก็จะเอาของเขานี่เนาะ ใช่ กูเคยเจอแบบกูเคยโดนด่าแบบอีเหี้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยนะอ้าวอย่างเงี้ยกูก็ไม่ save หรอก
กูไม่เคยจริงๆแต่กูเคยเห็นคนอื่นโดน
ไม่คือยิปอะมันเข้ามาในเวอร์ชัน
โอเคค่ะ หลังจากกินอะไรแบบว่าล่องท้องไว้ แล้วนะคะ ได้เวลาไปออกกำลังกายสักที ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว my god เวลาก็จะเลทมานิดนึงนะคะ แต่ก็ยังพอมีเวลาอยู่ ไปกันเลย ฟิตเนสไม่มีคนเลยโชคดีมาก ทุกคนโชคดีมากก็คือ เวลาที่เรามาก็คือยังไม่มีใครมาเลย เดินเอาก่อนนะคะ ช้าๆก่อน เราออกกันมาได้เกือบยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ คือเราออกเรื่อยๆ เราเดินเร็วบ้างสลับกับวิ่งบ้างนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยมาก โห เหนื่อย สรุปแล้วก็วิ่งเสร็จแล้วนะคะทุกคน เหงื่อออกเยอะมากตอนนี้ โคตรร้อนเลย เดี๋ยวน่าจะซิทอัพอะไรต่อเพราะว่าขาเราออกเยอะแล้วอะแล้วมันปวดขามาก โหดูแขนดิ เงาวับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนใช้เวลานานมากเพราะว่าแบบเหนื่อยด้วยแล้วก็คุยกับเพื่อนนะคะ นั่งคุยกับเพื่อนก็เลยกว่าจะได้อาบ ตอนนี้ก็อาบเสร็จแล้วนะคะ สดชื่นมากแต่ก็ยังร้อนอยู่ดี โอเค เดี๋ยวเราจะแบบว่าทากันแดดอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะลงไปข้างล่างเนาะ อย่างที่บอกคือเราจะพาทัวร์หอคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ เริ่มแรกก็ลงโทนเนอร์ไปก่อนเลย โอเค พอหน้าแห้งนิดนึงแล้วเราก็จะทาเซรั่มต่อ ทุกคนตอนเราเป็นสิวอะเราเป็นสิวตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ เพราะมันเป็นสิวที่แบบว่าขึ้นเพราะว่านอนดึกด้วย เราก็แบบว่าน่าจะเครียดด้วยมั้ง จากการที่แบบว่าสองสัปดาห์ก่อนสอบ ใช่ไหม เออ เพราะว่าแบบช่วงนั้นงานเยอะมาก แล้วก็ต้องแบบเตรียมตัวสอบอีกอะไรเงี้ย แล้วสิวมันขึ้นเยอะมาก แล้วแบบใช้อะไรแก้ขัดไปก่อน คือเราเคยใช้ตัวนี้มาก็คือ Clear Nose ถูกไหม เราก็ใช้จนแบบว่า เออ สิวมันหายอะ เห็นไหม มันยังมีรอยดำอยู่นิดนึง แต่ว่าสิวแบบหายไวมาก เราใช้ไปหลายซองแล้ว แล้วมันก็แบบมันดีอะทุกคน อืม เราก็ไปซื้อสามสีเลยนะ สีฟ้า สีม่วง แล้วมันจะมีอีกสีหนึ่ง สีอะไรวะ สีเขียว เออ ใช่ สีเขียว แล้ววันเนี้ยเราไปวิ่งลู่มาทุกคน เหนื่อยมาก แบบเหนื่อยมากจริงๆ น่าจะเป็นเพราะว่าเราแบบออกกำลังกายก่อนหน้านั้นแล้วด้วยก็คือตอนเช้าใช่ไหม สิบนาที แล้วเราก็ปวดขาด้วย <laughs> เพราะว่าแบบ แบบเราอย่างที่บอกเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เวลากลับมาออกทีมันก็จะเจ็บอย่างนี้แหละ อืม โอเค แห้งแล้ว ลงต่อ สีฟ้า
ตอนนี้เขาบอกว่าช่วยลดสิวแล้วก็รอยสิวแล้วก็ทำให้หน้าใส แต่เราไม่ได้มีเวลาสังเกตตัวเองเลยว่าแบบหน้าเราใสขึ้นไหม แต่ว่าเราใช้ควบคู่กันอะสามสีอะสิวมันยุบนะ
ก็คือเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาด้วย เพราะว่าราคาน้องแบบเป็นมิตรมาก แล้วก็แบบเห็นผล เราเห็นหลายๆคนใช้ แล้วก็แบบรีวิว เออ เราก็เลยแบบลองใช้ตั้งแต่แบบม.ปลายเลยนะ อืม แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค มันดีมาก ราคาก็จับต้องได้ ต่อไปเราก็มาลงครีมกันแดดกันเลย
แต่ว่าเราเคยแบบ search เจอว่าเราต้องทาแบบครีมกันแดดเยอะมาก จริงๆมันก็แบบที่จริงเราทาแบบนิดเดียวมาตลอดเลยเราไม่คิดว่าแบบเออมันจะขนาดนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะแดดประเทศไทยอ่ะก็ต้องทาแบบนั้นแหละ
ทุกคนแล้วแดดเชียงรายตอนนี้คือร้อนมาก คือแบบตอนขี่รถนี่ทรมานมากเลยนะทุกคน คือแบบมันร่มก็จริงอะ แต่ว่าลมร้อนที่มันปะทะหน้าตอนเราแบบขี่รถอะ โคตรทรมานเลย ยอมเลยอะ อืม
คือแบบว่าเราก็เป็นเด็กจันทร์มาก่อนใช่ไหมคือว่าหน้าร้อนมันก็ร้อนแหละ หน้าฝนหน้าหน้าฝนหน้าร้อนมันก็ร้อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบร้อนขนาดนี้นึกออกไหม
โอ้หน้าดู glow มากตอนเนี้ย ชุ่ม ชุ่ม <laughs> ชุ่มมาก อืม เท่านี้เราก็จะ กันแดดอะไรได้แล้ว เราโบกไปเยอะมาก โบกเยอะกว่าทุกทีที่เคยโบกอะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลง บี บี สักแป๊บหนึ่งให้หน้ามันแบบไม่มืดเกินไป แล้วเราก็จะทาแป้งจบเป็นอันจบ หน้าดูไม่อะไรใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ย ท้องกำลังร้องแบบ โครกโครก แล้วก็แบบจะแต้มมานิดเดียวพอนะคะ เราจะไม่ ปาดเยอะวันนี้ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน ปกติถ้าเราออกไป <laughs> อ๋อแล้วทำไมมัน นิ้วติดบัก ปกติถ้าเราจะไปไหนเราจะแบบว่าแต้มน้องเยอะมากๆ เพื่อที่น้องแบบจะได้แบบ ไม่หมองระหว่างวัน เห็นไหมมันก็ดูจะเรียบเนียนขึ้นหรือเปล่า อืม จริงๆอะแสงอะไรมาทำให้เราดูแบบผิวดีใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะเราแบบ ผิวไม่ได้เรียบเนียนเหมือนเมื่อก่อนละ ถ้าเมื่อก่อนอะผิวจะแบบหน้าจะใสแล้วก็จะเรียบเนียนจริงๆไม่มีสิวเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีสิวละ สัญญาณแห่งความแห่งการโตขึ้นเห็นปะเนี่ย มันจะจุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แบบ อืม ตอนรูขุมขนเรา เราไม่รู้เขารู้กันยังไงนะ แต่เหมือนแบบ เนี่ยหน้าเราแบบรูขุมขนอะไรเงี้ย อืม โอเค เสื้อผ้าหน้าผมอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวจะพาทุกคนทัวร์ห้องกันก่อนนะคะ ว่าห้องเป็นยังไง โอเค เริ่มเลย อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมของห้องนะคะ เมนุ่นอยู่ห้อง private นะคะ ก็คืออยู่คนเดียวเนาะ เตียงก็จะขนาด สามจุดห้า ฟุต โอเค เริ่มจากตรงนี้ก่อน ทางหอนะคะ เขามี Wi-Fi ให้แต่ละห้องเลย นี่ มีรหัสแล้วก็มี Wi-Fi แต่ละห้องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่ารองเท้าของเมนุ่นเนาะ นี่ชั้นวางรองเท้าเขาก็มีให้ ขออภัยในความไม่เป็นระเบียบนะคะ อ่ะ ก็มีชั้นรองเท้าให้เนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น เขาเรียกไง ชั้นวางอะไรสักอย่างเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมนุ่นก็จะใช้วางแบบพวกกระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็กล่องรองเท้านี่ ถังขยะนี้ซื้อเองนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดประมาณนี้เลย คือข้างในอ่ะมันก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าเมนุ่นจะไม่ขอเปิดเพราะว่ามันรกมาก ตะกร้าผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่หอก็มีให้อีกแล้วค่ะ คือแบบมีให้เยอะมาก ตรงนี้นะคะก็เป็นชั้นวาง ข้างบนก็จะเป็นแบบว่า พวกความงามเอ่ยใดๆ น่ารักน่ารัก ชั้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ health care แบบว่าแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ รกนิดนึง ชั้นวางอะไรสักอย่างจิปาถะมั่วไปหมดนะคะ แล้วก็มาถึงโซนโต๊ะทำงาน อันนี้โต๊ะทำงานก็ของหอนะคะ โคมไฟนี้ก็ของหอนะทุกคน เมนุ่นไม่ได้ซื้อมาใหม่นะ อันเนี้ยหอมีให้ นี่ก็โต๊ะทำงานเนาะ ชั้นวางซื้อเองนะคะ อุ้ย แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมาตรงนี้นะคะ เป็น ของสะสมของเมนุ่นเองนะคะ เป็นโมจิอนิเมะน่ารักมากๆ นี่เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูตัวหนึ่ง เอ้ยไม่เอาออกมาดีกว่า <laughs> ขี้เกียจนะคะ โอเค ชั้นว่างแล้วก็จะวางโน่นนี่นั่นก็รกอีกแล้วนะคะ ทิวลิปเราก็ซื้อเองนะคะ เวลาถ่ายคลิปเมนุ่นก็จะใช้ขาตั้งกล้องตัวนี้นะคะ อันเก่าก็มีแต่ว่ามันพังไปแล้วก็เลยซื้ออันใหม่ ถัดไปนะคะ ก็เป็นโซน นั่งแบบว่าเผื่อเพื่อนมาห้องหรือพ่อแม่มาห้องอะไรอย่างนี้ เป็นโซฟาค่ะทุกคน ที่สำคัญคือเป็นโซฟาที่สามารถเอาข้างล่างออกมาได้ แล้วมันก็จะเป็นเตียงด้วยนะทุกคน ต่อไปก็โต๊ะข้างเตียง โต๊ะข้างเตียงก็ของหออีกแล้วค่ะทุกคน อืม ก็เป็นเตียงแบบนี้ แล้วก็มีลิ้นชักนะคะ อืม แล้วก็เตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตนะคะ ทักทาย ทักทายคอนโดหน่อยโมจิ สวัสดีครับ ว่าไป แล้วก็จะเดินย้อนกลับมาตรงระเบียงนะคะ ประตูตรงนี้เป็นระเบียงค่ะ แต่ว่าระเบียงค่อนข้างจะแคบนิดนึงเนาะ นี่เราก็จะไว้แบบตากผ้ากวาด จริงๆตอนแรกมันรกกว่านี้แล้วมันก็เลอะมาก แต่ว่าแม่นุ่นทำความสะอาดไปแล้วนะคะ มันก็ดูดีขึ้นมานิดนึง ต่อไปถัดมาก็เป็นชั้นวางที่ทางหอมีให้อีกแล้ว ก็คือมินิมอลแล้วก็แบบสวยมาก นี่นะคะ ก็จะวางจิปาถะมั่วไปหมดอีกแล้ว เอ ที เค เยอะเวอร์นะคะ แล้วนี่ก็เป็นราวแขวนค่ะ พวกหมวก พวกกระเป๋าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ของทางหออีกแล้วนะคะ คืออยู่หอนี้ดีนะ คือแบบแทบจะไม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรตกแต่งห้องเพิ่มเติมเลย นี่ก็ห้องน้ำนะคะ เปิดเข้าไปก็จะเจอกับชักโครกนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้า ทำความสะอาดแล้วเมื่อวานนี้นะคะ สดๆร้อนๆ แต่ว่ายังไม่ได้เช็ดกระจกเลย ก็ขออภัยถ้ากระจกมันเลอะ นะคะ จะบอกว่าแสงในห้องน้ำสวยมากทุกคน นี่ แสงในห้องน้ำสวยมาก เห็นปะอืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูแยก แยกต่างหากเลยนะคะ ระหว่างห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ นี่ ฝักบัวแล้วก็ชั้นวางนี่ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นราวผ้าที่หอเขามีให้ในห้องนะคะ อยู่แล้ว อืม แล้วก็มาเป็นโซนครัว โซนของกินกันบ้างนะคะ ทางหอมีไมโครเวฟให้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็น แล้วก็ชั้นวางตรงนี้นะคะ แต่ว่าเมนุ่นไม่ค่อยทำกับข้าว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีอุปกรณ์ทำกับข้าว แต่ว่าเพื่อนเมนุ่นทำกับข้าว มันก็จะมีแบบอุปกรณ์ทำกับข้าว ซอส ข้าวอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย นี่ แล้วก็เป็น อันนี้ยังไม่ได้ล้างชามนะคะ ต้องขออภัย เออ ก็เป็นซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ที่วางจานเนาะ รีวิวแบบเรียวมาก ยังไม่ทำความสะอาดตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหม้อที่เมนุ่นซื้อมาต่างหากเอาไว้ต้มมาม่าอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ก็จบแล้วนะคะ โอเค เราจะมาสรุปทุกอย่างอีกทีนะคะ เมนุ่นอยู่ห้อง private นะคะ จ่าย สามพัน บาทต่อเดือน ค่าน้ำฟรีนะคะ ส่วนค่าไฟหน่วยละจำไม่ได้อันนี้ทุกคนต้องไปติดตามดูนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook Page บ้านซอยห้าเลย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงนี้ โอเค ก็ แล้วก็ของในห้องนะคะที่ทางหอมีให้เนี่ยก็จะเป็นพวกชั้นวางต่างๆเนาะ แล้วก็ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็กาน้ำร้อน อ่ะใช่กาน้ำร้อน ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากเลยทีเดียว ก็นี่ก็เป็นห้องโดยรวมเนาะ คือมันจะมีอีกห้องหนึ่งก็คือห้อง twin นะคะ ก็คืออยู่กันสองคน ก็ถ้าใครมี mate หรือว่าอยากอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็สามารถเลือกห้อง private ได้ เอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ อยู่ห้อง twin ได้ มันก็จะกว้างกว่าเนาะ อืม โอเค นี่ก็เป็นห้องของเม็ดนุ่นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูแบบหอโดยรวมเนาะ แล้วก็สวัสดิการทางหอมีอะไรบ้าง ไปไปกันเลย
สี่สามสองสี่ค่ะ
สี่สามสองสี่
โอเคค่ะ ก็หนีกลับขึ้นมาบนห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีฟ้าร้องแบบประปราย รู้สึกเหมือนฝนจะตก ก็เลยแบบรีบหนีขึ้นมาก่อนที่จะ <laughs> กลับไม่รอดนะคะ อืม เหนื่อยมากเลยทุกคน ไม่รู้เหนื่อยอะไร น่าจะเหนื่อยออกกำลังกายแหละมั้ง อืม แล้วเราก็ปวดขาได้ตอนเราไปนั่งใช่ไหม นั่งที่คลับเฮาส์ แล้วเราก็แบบกำลังจะลุกไปเก็บจานอะไรเงี้ย ปวดขามาก ขาใช้งานขาหนักมากๆแบบมากจริงๆ อืม ไหนๆก็ไหนๆละ ปิดคลิปเลยละกันนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนเย็นเนี่ยเราก็คงจะนั่งตัดคลิปซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าจะไปไหน เพราะว่าจริงๆวันนี้มีการ์ดแต่ว่าเราไม่ไปเพราะว่าฝนน่าจะตก แล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปเปียกฝน เพราะฉะนั้นก็ตอนเย็นของเราก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะอยู่ในห้องทำงานวาดรูปดูการ์ตูนอะไรของเราไปนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ก็เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าปิดเทอมแล้วเรามีเวลาที่จะทำเยอะมากๆ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่
วันนี้น่าจะเป็นการเอาผ้ามาซักครั้งสุดท้าย ของเรา อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะมาเจอกันใหม่ก็คือประมาณสองทุ่มบ๊ายบาย